Kidder Club เป็นสถานที่ที่เป็นเหมือนให้เด็กและพ่อแม่มาเรียนรู้ความสัมพันธ์ในครอบครัวว่าเราจะอยู่กันโดยที่ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ healthy อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แข็งแรง
แข็งแรงดู มีคุณภาพโดยผ่านคุณครูที่เป็นนักจิตวิทยาก็จะคอยช่วยดูแลเด็กด้วยช่วยดูแลพ่อแม่ด้วย
ที่เราอยู่ตรงนี้ค่ะ เราเรียกว่า Kidder Forest จุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือมาจากที่ว่าเรารู้สึกว่าเด็กเนี่ยณ ณช่วงวัยยุคนี้เลยอะค่ะ แน่นอนว่ามีเทคโนโลยีเข้ามามากขึ้น เราก็เลยอยากให้มีพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติอะที่เด็กสามารถมาทำกิจกรรม มาเล่นมาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่กับคุณครู เพื่อให้เขาได้ปลดปล่อยพลังงาน เด็กเนี่ยอยู่แต่ในห้อง indoor อย่างเงี้ยสี่เหลี่ยม พลังงานมันก็อยู่แค่ในนั้นอะไม่แปลกที่เขาจะแบบวิ่งไปมา
อืม
หาจุดโฟกัสไม่ได้ ดังนั้นพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ปลดปล่อยพลังงานให้กับเด็กสามารถมาทำกิจกรรม สีเขียว สีน้ำตาล มันทำให้เด็กสงบลงได้ พื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นบ้านเก่าๆ แล้วก็เป็นพื้นที่เปล่าๆเลยแหละ แต่ว่าต้นไม้เยอะมาก
อืม
ถ้ามองไปรอบๆอะค่ะ เราแทบจะไม่มีต้นไม้ที่เราค้ำขึ้นมาเลย เพราะที่นี่คือต้นไม้คือต้นไม้ที่อยู่มาเป็นแบบก่อนเราเกิดด้วยซ้ำเนาะ
อืม มันปลูกแล้วมันโตของมันมาเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยเนาะของเดิมมันถูกปล่อยทิ้งไว้พอ
อืม
เราเกิดโปรเจกต์แบบนี้ขึ้นมาจริงๆแล้วที่เราสนใจเรื่องธรรมชาติมากๆเพราะว่าอยากให้เด็กได้มีโอกาสสัมผัสกับมันเยอะๆเพราะว่าเด็กเรียนรู้อะไรจากธรรมชาติเยอะมาก แล้วตอนแรกก็คือเราจะทำโรงเรียนกัน
อืม
แต่ว่ามันใช้เวลานานมากเลยแล้วเป็นโปรเจกต์ใหญ่ตรงเนี้ยก็เลยเป็นเหมือน Pilot Project อะไรที่จะเกิดขึ้นที่โรงเรียนอนุบาลโรงเรียนประถมเราเราก็เอามาทดลองตรงนี้ก่อน ว่ามันจะ work กับเด็กหรือไม่ work กับเด็กยังไงบ้างรวมถึงวิธีการดูแลธรรมชาติของที่นี่ด้วยอย่างเรายังไม่ได้ใช้พวกสารเคมีไม่ได้ใช้พวกอะไรเราใช้วิธีเซตระบบนิเวศขึ้นมาให้มันเป็นธรรมชาติที่สุด
โจทย์ที่คุยกับพี่แมวนะคะที่เป็นผู้ออกแบบหนึ่งเลยก็คือเก็บธรรมชาติทุกอย่างไว้ให้ได้มากที่สุด ดังนั้นก็จะเห็นว่าต้นไม้ส่วนใหญ่แล้วยังคงไว้เหมือนเดิมนะคะ
อืม
โจทย์ที่สองก็คืออย่างที่บอกว่าเราอยากให้ระบบนิเวศมันดูแลตัวมันเองเนาะ
อืม
เออซึ่งจริงๆแล้วพี่แมวก็ไปลงกสิกรรมธรรมชาติตอนที่ก่อนจะเริ่มทำที่นี่
เนี่ยไปไปเรียนรู้ด้วยกันอะไรเงี้ย
ตอนแรกเราออกแบบรู้สึกว่าเราออกแบบสวยเกินไป มันเป็นจริตของผู้ใหญ่ เราก็ยังเข้าใจภาพไม่ทั้งหมดว่า เอ๊ะจริงๆมันควรจะออกแบบไปในทิศทางไหนที่มันดูพอเหมาะพอดีอะไรเงี้ย จนได้ไปเรียนกสิกรรมธรรมชาติเรารู้สึกว่าการได้เรียนรู้ระบบเกษตรที่มันมีความเป็นธรรมชาติ ความที่ไม่ต้องปรุงแต่งมากเนี่ยมันทำให้เราเรียนรู้ว่าแบบระบบการใช้ชีวิตที่มันพอเหมาะพอดี และพอเหมาะกับเด็กเนี่ยมันควรจะประมาณไหน หรือว่าการที่ไม่ตกแต่งมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ เด็กๆเนี่ยได้ สัมผัสกับระบบที่มันเป็นธรรมชาติมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
พอเป็นระบบของกสิกรรมธรรมชาติเนาะไอ้ระบบนิเวศที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติก็เลยสำคัญมาก อย่างเช่นถ้าข้างหลังนะครับมันจะเห็นว่ามีบ่อน้ำใหญ่พอสมควรเลย ตีซะว่าแบบหนึ่งในสอง หนึ่ง หนึ่งในสามของพื้นที่ก็ได้ ซึ่งปกติคนเขาไม่ขุดกัน มันเสียพื้นที่บนดินเออแต่ว่าตอนเนี้ยที่เราไปเรียนเราก็จะรู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยคือหัวใจหลักเลยนะ ไม่งั้นเราเสียค่าน้ำในการแบบดูแลสวนเนี่ยเยอะมากเออแต่เงี้ยเราขุดไว้เดี๋ยวฝนตกมันก็เติมเต็มแถมอยู่ได้ทั้งปีด้วยเออแถมปล่อยปล่อยมันไปวันดีคืนดีก็มีปลามุดมาจากไหนไม่รู้ไอ้ระบบแบบนี้แหละที่อยากให้มันคงอยู่ไว้โดยธรรมชาติของมันเองเนาะไปรบกวนมันน้อยที่สุด แล้วก็ถ้าอีกโจทย์หนึ่งมันก็คงเป็นเรื่อง balance ในเชิงการเรียนรู้เด็กอะมันจะมีเขาเรียกว่า structure กับ non structure
อืม
อ่า structure ก็คืออะไรพวกที่มันออกแบบมามีวัตถุประสงค์ชัดเจน เช่น slider อ่าถ้า non structure คืออะไรก็ไอ้พวกธรรมชาติที่เราเห็นไว้ทั่วๆไปนะครับ กิ่งมุ้งกิ่งไม้ที่มันตกลงมาใบไม้ดอกไม้ที่มันลงมา พวกนี้อยู่ที่เด็กเลยว่าเขาจะเอาไปทำอะไรต่อไปเล่นอะไรกับมันต่อ
ตอนแรกไอ้ตัวที่เราออกแบบสไลเดอร์ที่เราคิดไว้ตอนแรกมันดูสวยงาม ดูเป็น sculpture ดูเป็นประติมากรรม ดูโฉบเฉี่ยวแต่จริงๆแล้วความต้องการของเด็กอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องอะไรพวกนี้เลย เขาต้องการแค่อยากสไลด์ลงมาให้สนุกสนุกหรือว่าแบบได้ปีนป่ายได้อะไรเงี้ยสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ก็คือ สมมติว่าเราเลือกไม้ไผ่มาใช้ เราก็ต้องเรียนรู้ว่าเราจะดูแลมันยังไงที่ มอดเขาไม่มารบกวนมาก หรือว่าการใช้ตะปูในการตอกไม้ไผ่ ก็อาจจะต้องหันมาใช้เป็นเป็นเชือกมัดแทน ตัวสไลเดอร์ดินเราก็ต้องเก็บเศษวัสดุเศษที่มันเป็นวัสดุมีคมออกไปอะไรเงี้ยเพราะว่าสถานที่เนี่ยก็เน้นที่ให้เด็กมาใช้เป็นหลัก งานที่ทำประจำก็คืองานออกแบบสถาปัตย์หรือว่าออกแบบภายในหรือออกแบบสภาพแวดล้อมเนี่ยจริงๆรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันเลยครับแต่ว่าการที่ได้เราได้ออกแบบที่ Kidder Forest มันทำให้เข้าใจในความเป็นธรรมชาติของคนหรือว่าธรรมชาติของการออกแบบมากขึ้นการออกแบบที่พอเหมาะพอดี มันควรจะเป็นยังไงการที่ได้ไปเรียนกสิกรรมธรรมชาติเนี่ยมันให้เราเรียนรู้ถึง การสร้างระบบนิเวศการใช้สิ่งหนึ่งเพื่อสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งมันเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันเนี่ยซึ่งถ้าสมมุติว่าเราจะต้องออกแบบโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราสามารถแบบตอบโจทย์ได้ในโปรเจกต์นั้นว่าแบบสิ่งต่างๆเอื้อหนุนกันจะทำให้โปรเจกต์นั้นค่อนข้างลงตัวแล้วมาถูกทางอะไรเงี้ย
ถ้าเป็นมุมใหม่ใน part ของผู้มาใช้บริการแล้วกันก็คือพ่อแม่กับเด็กเนาะต้องบอกว่าตอนที่เราทำมันเนี้ยเราไม่มั่นใจ ว่าจะมีคนชอบไหมแต่ปรากฏว่า ด้วยพื้นที่ความร่มรื่นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราได้เห็นมุมที่ทั้งพ่อแม่และเด็กเขาว้าวกันด้วย เช่นเรามีแปลงนาเล็กๆข้างหลังอย่างเงี้ย ปกติถ้าให้พ่อแม่ไปทำนาแบบแปลงใหญ่มันร้อนมากแต่พอมันเป็นแปลงนาเล็กๆอ่ะพ่อแม่เขาก็แบบสนุกกับการที่ ลงมาทำนาด้วยกันเหนื่อยก็ออกไปพักนิดนึงสำหรับผู้มันเป็นมุมใหม่ที่ที่รับรู้จากเขาว่าเฮ้ยจริงๆพวกเขาก็ต้องการมันเหมือนกันนะ
มุมใหม่ของน้ำหวานก็คือคิดว่าแบบอยากตอบในในฐานะแบบที่เป็นคุณครูแล้วกันเนาะหรือเป็นนักจิตวิทยาค่ะคืออย่างที่บอกว่าเราเนี่ยทำงานกับเด็กเนาะเราเราทำงานกับเด็กตั้งแต่แบบอยู่ในห้องเรียนอะที่อยู่ในห้องข้างในกับพาเด็กออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวเองเนี่ยก็เห็นว่าแบบการเรียนรู้ของเด็กมันแตกต่างกันสิ้นเชิงอะง่ายๆเลยเหมือนแบบเราอยากให้เด็กแบบเเด็กเดินออกมาอย่างที่บอกใบไม้กิ่งไม้เขาสามารถเล่นเป็นแบบจรวดก็ได้เป็นเครื่องบินก็ได้เป็นรถไฟก็ได้ทุกอย่างมันปล่อยให้เขามีอิสระทางความคิดแต่ขณะเดียวกันธรรมชาติมันก็ออกแบบมาให้มีขอบเขตเหมือนกันเด็กก็จะรู้ว่าเขาอะทำอะไรได้บ้างในพื้นที่ตรงนี้ถ้าในแง่ของแบบการเรียนรู้ของเด็กอะตรงเนี้ยก็จะได้เพิ่มมากขึ้นมากกว่าแค่ในห้องเรียนที่แบบมีปากกามีสีหรือว่าแบบนับเลขกันพลังงานเขาก็จะวนอยู่แค่ข้างในแต่ถ้าออกมาแล้วเนี่ยทั้งของคุณครูเองของเด็กเองพลังงานมันก็คือไปกับธรรมชาติทุกอย่างมันทำให้เราแบบสงบได้คามได้
คุณผู้ชมครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ให้กับรายการบ้านและสวนและรายการดีๆ จากทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ กันด้วยนะครับ กิ้งกิ้ง